อ้าว
โอ้ย
ไม่อย่างหลังพยาบาลมักกวนค่าแค่
ไม่ยังบาดนี่
บ่เคยมีแต่ที่มาบีบหาพอมึงอยู่อีกปอบ
บอกลากขี้ที่เปลี่ยนรถกู
ค่ะ
เอา
กำนันแพ้ขา
ครับ
แม่ไฟไม่ได้
เออ
จ้า
มันเล่นโดนบ่ได้ดิเนี่ย
โดน
แมนอยู่ค่ะ
อันนี้แค่เรียกน้ำจิ้มน้ำย่อยน้ำย่อย
บ่ได้ติ อันช่วงนี้เป็นช่วงเรียกน้ำย่อยบ่ได้เสียเงินเสียทองได้นี่
จ้ะ บ่ได้เสียเงินเสียทองไม่เสีย
พี่น้องท่านผู้
ลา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 มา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 ออกมาเต้น
ซุปเปอร์นามวีหกซุปเปอร์นามวีหก เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์นามวีหก ซุปเปอร์นามวีหก เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคน
ค่ะ มายังไงก็สวยคือเก่าก็ น่ารัก
อ๋อตื่นจากของตายห้าตายหง
เอาตื่น เวทีไม่แล้วเป็นสีตื่นตื่น
เป็นสีตื่นเต้วตื่นเต้ว
ตายห้าตายหงตายท้องกลม เธอไปเมทาพี่ปอบนี่
อาจารย์ไปเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ไปทำไมผัว
ไปใส่ล่ะโอ้โอ้โอ้เพลงเนาะ
หัวข่อยไปใส่ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุคนค่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ะ
ไลฟ์สดทุกๆคนนะคะ
ขอเสียงคนไม่กลัวผัวหน่อยค่ะ ย่านผัวบ้าง
บัว
ลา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 มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์นามวีหกซุปเปอร์นามวีหกเชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์นามวีหกซุปเปอร์นามวีหกเชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคน
สู้เขาสาวไฟ
ไฟค่ะไฟค่ะหนูชื่อไฟมากับแด้แล้วก็มากับตุน
ตุนค่ะตุนค่ะหนูซื้อตุนมากับไฟแล้วก็มากับแด
แด้ค่ะแด้ค่ะหนูชื่อแด้มาผู้เดียวไม่ได้มากับไผ
ลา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  มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์นามวีหกซุปเปอร์นามวีหกเชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์นามวีหกซุปเปอร์นามวีหกเชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคน
สาวสุดสีชมพู
มาลื่นเลิงเทิงใจมาหลงไหลดนตรีดีก็ไปหลงทุกข์อบายมุขมันก็ไม่ดี
ได้ยืดเส้นยืดสายยืดเอาไว้อย่าวะ อายุวัฒนาสุขภาพหน้าตาจะดี
ตินตินดินเต้นเต้นเต้นกูร้องต่อมาได้ไผกระไดก็คอยกูแน่มามามาท่าแม่ มาถ้าแม่อีไฟ
มึงเป็นหยังบ่ทอง
ลืม
เว้ย สวัสดีพี่น้องที่รับชมรับฟังไลฟ์สดอย่าได้ไปลืมกันของลูกหลานหมอลำเสียงวิหกพี่น้องคือผู้มีพระคุณพี่น้องคือผู้มีน้ำใจให้กับทีมงานสวัสดีและขอบคุณพี่น้องทุกคนค่ะ
ขอบคุณพี่น้องกันแล้วกันนะคะที่รับชมไลฟ์สดกลุ่มฟรีอยู่ตอนนี้ขั้นอยากม่วนก็นี่ให้ไปซื้อกลุ่มปิดกันแล้วกันนะพี่น้องเด้อ
แม่นแล้วแม่นเลยนี่ไล่ที่15แล้วแต่แค่1ฮอด15พี่น้องยังมาหายไปใส่ยังเกาะกุมกันเหนียวแน่นคือเก่าขอบคุณมากๆค่ะ
ลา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 มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์นามวีหก ซุปเปอร์นามวีหก เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์นามวีหก ซุปเปอร์นามวีหก เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์นามวีหก ซุปเปอร์นามวีหก เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์นามวีหก ซุปเปอร์นามวีหก เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคน
โอ้ย โอ้ย
ช้างกูไปไหนฮะกูถามว่าช้างกูไปไหน
ช้างอะไร
ต้มยำกุ้งไง
โอ้ย
อ้าวไอ้ห่า
<laughs> พี่ยาว
ที่เง่าบ้านพอมึงติ
เอาเหลียวเห็นหน้าเจ้าขอจากห้อยพี่ยาวแล้วเนาะ
ปาดมาคือไก่หน่อยยอมสีมาขายเถอะบาทนี้
ปาด อย่ามาว่าไกลหน่อยเถอะ
นี่หยังสั่น
เขียวไปกับสีแม่งทับไปท่านตัว
เออ
เว้ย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 
เบิ้งเจ้าของย่ำไหนกะงามย่ำนั่นมาสั่งงามย่ำนี่แท้นอ
เอา <laughs> บ่งามย่ำนี่สิงามย่ำเลยเขาพี่ปอบ
กะจังว่าเบิ้งย่ำนั่นกะงามย่ำนี่เบิ้งย่ำนี่ผันงามย่ำนั่น จะเรียกเป็นยังสั่น
เบิ้งไปเบิ้งมากกะงามแต่งามว่างามจนย้อย
โอ้
เอา
กะเจ้า
ยตายแล้ว
อีน้อง
เจ้า
สำเนียงการพูดการจาของอีน้องคล้ายๆกับเป็นคนเหนือด้วยนี่จ้า
น้องเป็นคนเหนือกะเตี้ยเจ้า
คนเหนือแต่ละกา
กะเตี้ยละกา
อีน้องอยู่บ้านไหนกา
อีน้องบ้านจะเลียง
บ้านจะเลียง
เจ้า
ตำบล
ตำบลจะเลียง
อำเภอ
อำเภอเมียง
จังหวัด
จังหวัดขอนแก่นเจ้า
โอ้ย
เหนือป้อเหนือแม่มึงติดเป็นจะอันนั่น
อ้าว
เออเนาะ
เลยกุมภาวาไปนิดหนึ่งกะเจ้า
อีน้องน่ะขี้จุ
น้องบ่ได้ขี้จุ
อีน้องขี้จุ
น้องบ่ได้ขี้จุ
แล้วอีน้องขี้หยังกะ
น้องขี้เหนียวแต่ก้า
โอ
<laughs>
กูไงอ่ะพวกคนเหนือเว้ากันกูแหละคนอีสานยังกูงง
แม่จะเป็นสาวจังหวัดใหญ่นี่ก็แต่งตัวแบบท่อกวาวแท้
อากาเจ้าก็คนเหนือนะเจ้าโอ้ย
ว้าย ไม่อย่างหล่ะพยาบาลมักกวนค่าแท้
ไม่ยังบาด
บ่เคยมีแต่ที่มาบีบหาพอมึงอยู่อีกประกอบ
บอกหยุมใส่มึงเอ้ยเนาะ
ไม่ยัง
การเป็นกำนันมันต้องมาแบบสมฐานะ
ฐานะ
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 แค่นี้ก็เอาไอ้เหี้ย
คันจะมาแบบย่างเอามันไม่ใช่ โอ้ย ให้กูเว้าก่อน สรุปที่หลัง โธ่
มาหาจดหลายสื่อซุ่มสิไปฉีดวัคซีนบ่ค่ะเฮ้ยจังไดคะ
ได้คันอยากสีดบอกมาที่สีดอีหยัง ได้หมด
เดี๋ยวสูเดียวข้าวเดียว
ไม่หยัง
ห้วยห้วยห้วยแม่
ต้นรถเป็นไรต้น
รถเสียสตาร์ทไม่ติดอะ
อ๋อเหรอ ยันให้หน่อยเซอ
ตาย
กูบอกว่ายันรถไอ้สัตว์
ยันรถ
ฮะ
ไปยันรถจังไดยันรถ
มาหยัดเมียกูแห้งแต่พี่ปอบ
เดี๋ยวแล้วว่ามันยัน
ยันถือไข่หลังกูดังปอกปะนึง
บ่ธรรมดาเด้ ตั้งแต่ได้รถคันนี้มาบ่เคยเติมน้ำมันเองจักเทียนะ
เป็นหยังคือบ่เติมคะ
บอกให้ เด็กปั๊มเขาเติมให้
เหี้ยเอ้ย
แม่นแล้วจ่ายเงินเขาเนาะ
นอกจากจะหยอดเหรียญเดี๋ยวเก็บก่อนลากขี้ที่เปลี่ยนรถกู
ค่ะ
เอา
กำนันแพ้ขา
ครับ
แม่ไฟไม่ได้
จ้า
มันเล่นโดนบ่ได้ดิเนี่ย
โดน
แมน
อัน
บ่ได้ติ
อยู่ค่ะ
นี้แค่เรียกน้ำจิ้มน้ำย่อยน้ำย่อย
อันช่วงนี้เป็นช่วงเรียกน้ำย่อยบ่ได้เสียเงินเสียทองได้นี่
จ้ะ บ่ได้เสียเงินเสียทอง
พี่น้องท่านผู้มีเกียรติค่ะถ้าอยาก
ไม่เสียจ้ะ
ค่ะ
จะเข้าดูชมในไลฟ์กลุ่มปิดพี่น้องคลิกข้างล่างนี้นะคะ
มวนก็นี่ค่ะ
แมน
คลิกเข้าไปเลยค่ะวันนี้เรามีอะไรดีๆมาโชว์พี่น้องได้ดูกันเยอะแยะเลยค่ะแม่
คลิกเลย
แมน
นี่นะครับ
แด้
แล้ว
มองคลิกไหลลื่นๆๆๆอยู่นี่
ค่ะ
อยู่นี่ละตัวหนังสือเรียนรวยๆอยู่นี่ละ
ครับนี่ ครับ
เพียง138 บาทค่ะรับชมทั้งหมด2วันเต็มอิ่มเลยนะคะ
แมนแล้วค่ะ 2 วันซ้อนๆค่ะ
ลำเรื่องต่อกลอนนะคะ
ค่ะ ทำนองขอนแก่นในท้องเรื่อง
สังท่องเงาะปลารจนาเหลียวครู
สังท้องรถจะอ่อนซ่อน
แมนแล้ว
ค่ะ
พี่น้องจะได้รู้ว่าผู้ใดเป็นสังทอง
เออ
ผู้ใดเป็นเงาะป่า
เออ
นี่ละมองสิเดรุ่นน่ะ
ผู้ใดเป็นรถจะหน้า
ค่ะ
แล้วมันนี้แต่ว่าก็ใบ้ๆบอกพี่น้องแน่จังน้อยว่ากำนันแพทย์รับบทเป็นเงาะป่านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเป็นหยังนะครับแต่ว่าก็อยาก
นาสิเป็นได้
กำนันแพ้ขาผู้อยากออกกามาหรอค่ะ
กูจากหลังแหวนมาจากบาทเนาะ
ก็อย่าออกก็ออกแต่เนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
อยากออกก็ออก
เดี๋ยวเก็บรถกัน
ประกาศเปิดตัวเพื่อนเนี้ยเอาไม่เดียวไม่เดียวจะไปนั่งซ่อนให้มันก็จะคือไปเร็วๆ
ไป ผู้ใดจะออกต่อไปดิ
เอากล้าซ่อนมันหรอก
สีสุดกับสีรถมาคือกันเถอะ
อย่าเฝ้า
จังหวะ
ผู้ใดจะออกต่อไปนี่
ถามเพื่อนเบิงด้วยผู้ใดออก
แบมธนวัฒน์บ่
บอ
บีพีบีพี
บอแมน
บีพี
ประกาศให้เขาเนี่ย
บีพีพี่น้องอาจจะสนใจว่าบีพีนี่ย่อมาจากไหน แบมแพนะครับแบม
โอ้ยบักปอบมันก็จะไม่อยากมีส่วนรวมน้ำเขา
เอากูก็อยากเป็นบีพีน้ำเขา
บอแมนแบมแพ้
ไม่อยากสัน
แบมผ้าโอแบมเพียว
แบมแพ้ว
<laughs> ตายห้าตายหง
เอารถไปเมียนดอกลากขี้ที่เปลี่ยนรถกู
อะไปน้ำเนี่ย ลาไปด้วย
ไม่ยัง อะไร
ลาไปด้วย
รถคันนี้เขาซื้อมาเพื่อขี่คนเดียว
เอามึงคือสีแพงแทบ
เขาให้ตะค้นซ่อนไทยง่วเขาไปซ่อน
กูจะเตะโป๊ปากเอาเด้มันคันละจักบาทกูจะซื้อหาพายคือเป็ดหน่อยก็ได้ตัว
รถคันนี้จอดไว้ใส่กับว่ากล้ามีผู้ลัก
เป็นอย่างขึ้นมาจังสั้น
คันมันลักไปมันได้ใจงวดเองกูจะบอกให้เลย
<laughs> ไปด้วยค่ะกำนัน
กอด
มึงพากูไปดีๆเด้อพี่เด้อกูบ้านได้อยากได้นั่นที่เนี่ย
กอดดีๆนะน้อง
ไปเลยค่ะพี่ ว้าย บักพิษปอบมึงไง
ไม่หยังอีก
มึงเข่าเกียร์แม่มึงไหนมึงออกแห้งกระดกกระเดียแท้
รถมันแรง
ว้ายกูบ้านได้ผัวได้กูบ่ยอมตายย้อนมึงได้บักปอบมึง
ข้าฉันมึงเอากูเป็นผัวเดี๋ยวนี้รถจะได้ไปพร้อมกัน
นั่นจังสันเหลียวก็อยากบอกพี่บอกน้องเขาดีๆว่าเขารักคบกัน
กอดดีๆนะ
หัวหน้าเลยสิจับแต่งงานพี่ปอบว่าพี่เป้ามึง ไม่หนังบ้านเนี้ย
อวยรถ
โอ้ย เป็นตาฝากชีวิตแบบน้ำหมักปอบไม่ได้บ่น่ากูนี่เนาะ
ปาดโท กูได้แซมเหรียญ
ไปเลยค่ะลูกพี่ นี่เด้อสมนันบ่รับการตายเกิดขึ้นเด้อ ปักปอบซอดฟอนอ้อมมึงเอ้ย
รถมันแรงซาร่า
ส่งกูแตกดวง ไปหนี โอ้ย ปักคาเห็นอย่างกับบ่คลองบ่คือเนาะ